วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัน ที่เรานะครับแล้วก็ชาวโลกมีความยินดีร่วมกับพี่น้องชาวปาเลสไตน์โดยเฉพาะในฉนวนกาซานะครับเพราะว่ามีรายงานล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ในช่วงเช้าวันนี้นะครับเริ่มจากรายงานว่าทางทรัมป์เนี่ยเป็นคนประกาศเองว่า คู่ขัดแย้งก็คือฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยเขาบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในระยะที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นสื่อของอิสราเอลเองก็ออกมายืนยันในเรื่องดังกล่าวนะครับรวมไปถึงเทเลแกรมซึ่งเป็นช่องทางสื่อสารหลักของฮามาสก็ยืนยันในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับว่า ได้มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะครับส่วนว่าข้อตกลงนี้ส่วนใดบ้างที่เห็นพ้องกันแล้วอะไรที่ยังเป็นรายละเอียดที่ต้องเจรจาเพิ่มเติมแล้วยังมีความห่วงกังวลอะไรอีก อิสราเอลจะเบี้ยวอีกไหมเหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อต้นปีนะครับเรามาร่วมวิเคราะห์กับดอกเตอร์รุสตัม หวันสูอาจารย์สถาบันสันติศึกษามอ.หาดใหญ่อยู่ในสายกับเราครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับอาจารย์ถือเป็น อีกหนึ่งวันแห่งความปิติยินดีของชาวโลกที่ติดตามสถานการณ์นี้มาสองปีกับอีกสองวันนะครับ
ใช่ครับผมครับ
ครับ
ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนนะในฉนวนกาซานะผมได้มีโอกาสพูดคุยกับ เพื่อนที่อยู่ในกาซาเนี่ยบอกวันนี้เป็นวันที่เขาดีใจที่สุดเลย แม้ว่าจะไม่สามารถรับประกันได้ว่ามันจะยั่งยืน จริงหรือไม่อะไรอย่างไรแต่ว่าเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยนะมันก็เหมือนกับว่าคนที่ตกน้ำแล้วก็ได้โผล่ขึ้นมาหายใจเหนือน้ำอีกครั้งในวันนี้ครับผม
ครับ รายละเอียด ของข้อตกลงหยุดยิงนี้เป็นยังไงครับเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ยี่สิบข้อที่เสนอมาเรามีการพูดคุยกันไปแล้วเนี่ยฮามาสคงไม่ได้ยอมทุกข้อแต่ว่าสุดท้ายแล้วสามารถหาจุดตรงกลางกันได้เท่าที่อาจารย์ได้ติดตามมามีอะไรที่มันอัปเดตกันบ้างครับ
ครับผมก็ยังคงเป็นไปตามท่าทีล่าสุดที่ฮามาสนั้นเนี่ยได้เผยออกมาก่อนหน้านี้ สี่ห้า วันหลังจากที่ทรัมป์มีข้อเสนอ ยี่สิบ ข้อมานะ สิ่งที่ฮามาสตอบรับไปนั้นก็คือเขาเรียกว่าการ yes but นะก็คือว่าการยอมรับแต่ว่านะจะมี ข้อ ควรจะตกลงหรือว่าข้อที่จะมาพูดคุยในรายละเอียดกันหลายๆข้อนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะในวันนี้ในเรื่องของการหยุดยิงนั้นเนี่ยก็ถือว่า เป็นไปตามที่เคยพูดกันมาได้แก่จะต้องมีการหยุดยิงก่อนประการที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ประการที่สองก็จะมีการปล่อยตัวประกันของทั้งสองฝ่ายเมื่อทั้งสองฝ่ายก็ มี ผู้ที่ว่าถูกคุมตัวไว้นะทั้งคู่นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่อิสราเอลนั้นเนี่ยจะ ถอน กำลังยึดครองเนี่ยออกไป ยังพื้นที่ที่ทรัมป์เนี่ยได้กำหนดไว้นะในเส้นสีเหลืองในแผนที่ของทรัมป์นะคือถอยออกไประยะหนึ่งนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่จะให้บรรดาสิ่งบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรมนั้นเนี่ยได้เข้าไปนะในกาซานี่คือเรื่องของเฟสแรกนะที่เรากำลังพูดถึงนะแล้วก็ ต้องจับตาดูณเวลานี้ครับผม
ครับผมพอพูดถึงมันมีเฟสที่หนึ่งเดี๋ยวจะมีเฟสที่สองเฟสที่สามตามมาเหมือนกับเมื่อช่วงต้นปีซึ่งสุดท้ายแล้วก็ถูกเตะถ่วงไปเรื่อยๆไม่มีการเจรจาเพิ่มเติมในการจะก้าวไปสู่เฟสที่สองแล้วก็สุดท้ายก็คืออิสราเอลก็เบี้ยวไปเลย ครั้งนี้ อะไรที่จะมาการันตีครับว่ามันจะไม่เกิดแบบนั้นอีก
ครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะแรงกดดัน อย่างหนักนั้นเนี่ยมีไปยังอิสราเอล นะ ถ้าเปรียบเทียบสำนวนภาษาอังกฤษก็เรียกว่า the ball in a court นะเปรียบเทียบกับลูกเทนนิสนะเวลาตีไปนั้นอยู่ในคอร์ตของทางใคร ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ข้อของทรัมป์นั้นเสนอออกมานั้นเนี่ยหมายความว่าลูกบอลนั้นเนี่ยไปอยู่ในคอร์ตของฮามาสหมายความว่าแรงกดดันนั้นไปอยู่ที่ฮามาสตัวฮามาสนั้นจะรับหรือไม่รับใช่ไหมถ้าฮามาสไม่รับนั้นเนี่ยจะเป็นการแรงกดดันจะถาโถมไปที่ฮามาสอย่างมหาศาลจากคนทั้งโลกใช่ไหมสุดท้ายฮามาสก็รับแม้ว่าจะมีเงื่อนไขแต่ว่ามันก็ทำให้ ลูกบอลที่อยู่ในคอร์ตฮามาสนั้นเนี่ยตอนนี้ถูกตีโต้กลับไปยังทางอิสราเอลนะฮะ และก็ไม่อิสราเอลณเวลานี้เนี่ยถ้าไม่รับนั้นก็จะยิ่งสถานการณ์จะย่ำแย่ไปใหญ่นะสำหรับอิสราเอลเองด้วยท้ายอิสราเอลก็เลยตกลงนะที่จะ รับนะในในข้อเสนอนี้เนี่ยเพื่อที่จะผ่อนคลายแรงกดดันแล้วก็ ทำตามสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นต้องการนะฮะ ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญในเวลานี้เนี่ยคือตัวของโดนัลด์ทรัมป์ตัวเรื่องอะไรที่ว่าเป็นเรื่องสำคัญนั้นเนี่ย มันเนื่องมาจากว่าในวันพรุ่งนี้ฮะนะในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการ ประกาศรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพซึ่งจะประกาศที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย ตามเวลาประเทศไทยก็คือเวลา สี่โมงเย็นหรือว่า สิบหกนาฬิกาเนี่ย ทรัมป์ต้องการให้เรื่อง จบลงก่อนที่จะมีการประกาศผลเพราะว่าทรัมป์นั้นคาดหวังอย่างมากว่าเขานั้นควรจะได้รับ รางวัลโนเบล สาขาสันติภาพนะฮะ ส่วนของฮามาสนั้นเนี่ย รับรู้เจตนาของทรัมป์นั้นเป็นอย่างดีก่อนหน้านี้ นะก็เลยตอบรับในสิ่งที่ทรัมป์นั้นเสนอไปแม้ว่าจะมีเงื่อนไขก็ตามใช่ไหมฮะ แล้วก็ฝั่งของอิสราเอลนั้นเนี่ยถูกกดดันหนักเลยจากฝั่งของทรัมป์นะฮะว่าจะต้องยอมรับเงื่อนไขนี้นะนะฮะ ด้วยเหตุผลของรางวัลโนเบลซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จริงมันก็มี ปัจจัยอื่นๆอีกนะทรัมป์บอกว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยเนทันยาฮูนั้นเนี่ยทรัมป์บอกว่ากำลังจะไม่มีการ์ดไม่มีไพ่หรือว่า no card ในมือแล้วในเวลานี้เพราะว่าทรัมป์บอกว่าในเวลานี้ทั่วโลกนั้นเนี่ยกำลัง นะหันออกจากอิสราเอลแล้วก็กำลังประณามอิสราเอลอย่างรุนแรงอิสราเอลนั้นจะไม่มีมิตรเหลืออยู่แล้วนะฮะแล้วก็ถ้าทางอิสราเอลนั้นเนี่ยยังปฏิเสธทรัมป์ในรอบนี้อีกนั้นเนี่ยนะฮะผมคิดว่าทรัมป์ก็จะมีไพ่นะในการที่จะ ลงโทษนะอิสราเอลหลังจากนี้ เพราะอิสราเอลนั้นอย่าลืมนะฮะ เป็นประเทศที่ว่าพึ่งพาสหรัฐอเมริกานั้นแทบทุกด้านนะในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการทหารอาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะและอีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่อิสราเอลกลัวที่สุดนั้นเนี่ยก็คือการที่หากว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงท่าทีใน คณะมนตรีสหประชาชาติ โดยเฉพาะเรื่องของการที่ อาจจะมีการ ยอมรับรัฐ ปาเลสไตน์หรือว่า two state solution ซึ่งเป็นสิ่งที่อิสราเอลนั้นเนี่ยปฏิเสธนะถ้าเป็นเช่นนั้นอิสราเอลก็จะไม่จะอยู่ในสถานการณ์ที่ ย่ำแย่ที่สุดนะฮะแล้วก็ปัจจัยประการหนึ่งฮะ ซึ่ง เมื่อเราฟังบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร นะ ใน หลายๆคนเนี่ยนะ มีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งนะชื่อว่าสกอตต์ริตเตอร์เนี่ยซึ่งก็เป็นนักการทหารเป็นอดีตทหารอเมริกันเนี่ยเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะเขาพูดเองเป็นคนอเมริกันพูดเองว่า สงครามสองปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย อิสราเอล ไม่ประสบความสำเร็จในการทหารเลยนี่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของ ความเดือดร้อนหรือว่าการสูญเสียของผู้คนในการจะเอาแค่เรื่องการทหารในการสู้รบนะฮะ เขาบอกว่าอิสราเอลนั้นเนี่ย ไม่ สามารถเอาชนะฮามาสได้ อย่างเด็ดขาดแล้วก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จทางการทหารเพราะว่า วัตถุประสงค์สามข้ออิสราเอลนั้นเนี่ยไม่สำเร็จสักข้อหนึ่งข้อที่หนึ่งก็คือการ เอาตัวประกันกลับคืนนะฮะข้อที่สองคือการ ทำการปลดอาวุธฮามาสข้อที่สามก็คือการที่ทำให้ฮามาสนั้นเนี่ย ไม่อยู่ในฐานะของผู้ปกครองนะฮะทางกาซาต่อไปนะปรากฏว่าการใช้อาวุธของอิสราเอลสองปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้แม้แต่เพียงข้อเดียวหรือจะเราจะพูดได้ว่าอิสราเอลนั้นเนี่ย นะล้มเหลวนะในสงครามสองปีที่ผ่านมานี้นะฮะมันก็กลายเป็นแรงกดดันไปยังอิสราเอลเองในเวลานี้ในประเทศอิสราเอลฮะ ซึ่งแรงกดดันถาโถมจากภาคประชาชนว่า ตกลงแล้วเนี่ยสงครามนี้ตกลงทำเพื่อใครถ้าหากว่าทำเพื่อประชาชนจริงๆต้องมุ่งไปสู่การที่จะให้มีการปล่อยตัวประกันแล้วก็บรรดาคนในอิสราเอลพูดเองนะ คนที่เคยอยู่ในรัฐบาลของอิสราเอลพูดเองว่าการใช้การทหารนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้อิสราเอลนั้นเนี่ย สามารถได้ตัวประกันกลับคืน นะการใช้การทหารนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้อิสราเอลนั้นปลอดภัยได้อิสราเอลจะต้องมุ่งเข้าสู่การเจรจาเท่านั้นนะดังนั้น ทั้งการกดดันภายในประเทศอิสราเอลเองการกดดันจากทางทรัมป์นะแล้วก็ความล้มเหลวของเนทันยาฮูในสงครามสองปีที่ผ่านมานั้นนะ มันเป็นแรงกดดันสำคัญที่จะทำให้เนทันยาฮูนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องยอมรับนะสิ่งที่ทรัมป์ต้องการ เรื่องของการหยุดยิงนะในเวลานี้ก่อนครับผม
ครับผม บทบาทของตัวกลางแล้วก็ผู้อำนวยความสะดวกในการเจรจาในครั้งนี้มีใครที่น่าสนใจบ้างครับอาจารย์
ครับแน่นอนว่าคนที่ เอ่อเป็นคน มีอิทธิพลมากที่สุดนะก็ตัวของ โดนัลด์ทรัมป์นะ ที่ผมมองว่าในยุทธศาสตร์ของทรัมป์ที่ยื่นให้กับคู่ขัดแย้งนั้นเนี่ยนะมันตรงกับ สิ่งที่ใน สำนวนภาษาอังกฤษก็บอกว่า ข้อเสนอที่ว่าไม่มีทางปฏิเสธได้หมายความว่าทรัมป์นั้นเนี่ยได้ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จนะ ยื่นข้อเสนอให้กับคู่ขัดแย้งว่าผลลัพธ์จากการปฏิเสธนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายเกินไปจนกว่าจะรับทั้งฝั่งของอิสราเอลแล้วก็ฝั่งของฮามาสนะ นั่นคือตัวอิทธิพล สูงสุดนะที่ทำให้บรรลุข้อตกลงขัดแย้งในครั้งนี้ส่วนอื่นๆแล้วนั้นเนี่ย ตัวของฮามาสเองนั้นเนี่ย ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณทั้งตัวทรัมป์แล้วก็ขอบคุณทั้งประเทศในตะวันออกกลางโดยเฉพาะตุรกีนะกาตาร์อียิปต์นะที่เป็นตัวกลางสำคัญในการที่จะ ทำให้เกิดการประกาศที่จะหยุดยิงนะของทั้งสองฝ่ายนะในในในเวลานี้นะ ถ้าดูในโมเมนตัมทางการเมืองระหว่างประเทศฮะ นี่เป็นแรงกดดันประการหนึ่งไปยังสหรัฐอเมริกาด้วย การที่อิสราเอลนั้นโจมตีไปยังกาตาร์นั้นเนี่ยมันสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างมากมายนะในภูมิภาคนี้เราก็เห็นว่าประเทศสำคัญสำคัญในภูมิภาคนั้นเนี่ยนะฮะต่อต้านนะการกระทำของอิสราเอลอย่างมาก และที่สำคัญคือการพยายามถอยหนีจากสหรัฐอเมริการวมถึงการ ไปมองเรื่องการปรับการเข้าหาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับทางจีนอะไรมากขึ้นนะ ไปหาผู้ที่ว่าจะรับประกันความปลอดภัยที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกาเหมือนที่ผ่านมานะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นนะกำลังจะเสียผลประโยชน์ในภูมิภาคนี้เนี่ยไป อย่างมหาศาลหากว่าปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มันดำเนินต่อไปดังนั้น การที่ประเทศเหล่านี้เนี่ยนะ สามารถที่จะทำให้เกิดการหยุดยิงได้นั้นมันก็เป็นการที่อเมริกาได้ประโยชน์ในทางหนึ่งในการที่จะรักษาพันธมิตรหลักๆในภูมิภาคนี้ไว้นะให้เป็นพันธมิตรของอเมริกาอีกประการหนึ่งฮะ ตัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย นะฮะ นโยบายที่มาก้าของเขาเนี่ย Make America Great Again เนี่ยนะฮะ
Great again.
ซึ่ง ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะมองว่าผลประโยชน์อเมริกานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมาก่อนสำคัญที่สุดทำให้เกิดการตั้งคำถามอย่างมากในสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันว่าตกลงแล้วเนี่ย การที่เราต้อง ยอมรับอิทธิพลของกลุ่มล็อบบี้ยิสต์ยิวหรือว่า ไอแพค นั้นเนี่ยมันทำให้เราได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์แล้วก็หลายคนก็มองตรงกันว่ามันทำให้อเมริกาในเวลานี้เนี่ยสูญเสียผลประโยชน์อย่างมหาศาลในภูมิภาคนี้จากการที่ต้องไปสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไขที่ผ่านมานะทำให้เราก็เห็นแล้วว่านะ ตัวของความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกานะกับตัว อิสราเอลหรือว่า ไอแพค นั้นเนี่ยเริ่มจะมีความเปลี่ยนแปลงในช่วงหลังที่ผ่านมา หมายความว่าไม่ใช่การสนับสนุนอย่างไร้เงื่อนไขนะเหมือนประธานาธิบดีคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าเป็นการสนับสนุนบนพื้นฐานของผลประโยชน์สหรัฐอเมริกามากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาเมื่อสนับสนุนบนพื้นฐานของสหรัฐอเมริกาดังนั้นสหรัฐอเมริกาจะต้องไม่เสียประโยชน์ในภูมิภาคนี้หรือว่าสามารถรักษาพันธมิตรในภูมิภาคนี้ไว้รวมถึงจะต้องรักษาบทบาทของคนที่จะยุติความขัดแย้งในเรื่องนี้ไปด้วยครับผม
ครับ พอพูดถึงเรื่องของการแลกเปลี่ยนตัวประกันเนี่ยก่อนหน้านี้คนก็มองว่าตัวประกันนี่แหละที่เป็นหนึ่งในไพ่ในมือของฮามาสที่จะใช้ต่อรองกับอิสราเอลก็เลยมองกันว่าแบบนี้เนี่ยถ้ามีการแลกเปลี่ยนตัวประกันกันจนหมดแล้วเนี่ยในวันเสาร์นี้เนี่ยอิสราเอลก็จะกลับมาถล่มหนักเลยไหมเพราะอย่างสโมทริชเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าได้ตัวประกันของเรากลับมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จัดการฮามาสให้สิ้นซากตรงนี้ยังถือเป็น เรื่องที่น่ากังวลไหมครับอาจารย์
ครับ เรื่องของตัวประกันนั้นอาจจะมองว่าเป็นการใช้ในการต่อรองทางการเมืองใช่ไหมแต่ว่าในทางหนึ่งนั้นมันก็เป็นภาระที่ฮามาสนั้นแบกแล้วก็แบกอย่างหนักมหาศาลที่ผ่านมาด้วยนะแล้วก็มันนำมานะซึ่งการที่อิสราเอลใช้เป็นข้ออ้างในการที่จะเข้ามาถล่มปาเลสไตน์
ครับ
กาซาที่ผ่านมานะ ดังนั้นถ้าหากว่า สมมติว่าไม่มีตัวประกันอยู่แล้วนั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นการปลดนะปลดภาระที่ฝั่งของฮามาสนั้นเคยแบกไว้นะรวมถึงทำให้ข้ออ้างในการถล่ม ของทางอิสราเอลนั้นเนี่ยก็ แทบจะหายไปหรือว่าลดลงไปมากนะฮะแต่ทีนี้ในรอบสองปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางฮามาสนั้นเนี่ย ก็น่าจะพิสูจน์ให้อิสราเอลเห็นแล้วว่านะฮะอิสราเอลไม่สามารถที่จะใช้การทหารนะมาที่จะทำลายฮามาสหรือว่าเอาชนะฮามาสได้นะดังนั้นต่อไปในหลังจากนี้เนี่ยผลของ สงครามสองปีที่ผ่านมานั้นมันทำให้ เรานั้นเห็นว่านะแม้ว่าจะมีตัวประกันหรือว่าไม่มีตัวประกันอยู่นะแต่ว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ กำลังเพื่อจะเอาชนะฮามาสหลังจากนี้ได้นะหลังจากนี้ไปนั้นเนี่ยถ้าหากว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ ที่ว่าได้พูดกันไว้นะ ฮามาสเองเนี่ยก็จะหันมา ดูเรื่องของการที่จะ รับมือกับข้อตกลงหลังจากนี้ยังไงโดยเฉพาะเรื่องของการ ที่จะให้มีการปลดอาวุธหรือว่าเรื่องของการที่จะ ให้ฮามาสนั้นออกจากอำนาจในกาซานะหรือว่าไม่ใช่ผู้ปกครองนะฮามาสก็ต้องมาจัดการกับเรื่องเรื่องเหล่านี้ต่อนะ แต่ว่าใน ส่วนตัวผมนั้นเนี่ยมองว่าฮามาสเนี่ยก็คงจะไม่ไปไหน คงจะอยู่ในกาซาต่อไปนะแต่ว่าอาจจะถอยจากการอยู่เป็นแถวหนึ่งนั้นออกมาอยู่แถวสองส่วนเรื่องของการปลดอาวุธนั้นเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะสำหรับฮามาสนะ เพราะว่าเราเรานึกถึงรัฐนะฮะถ้าหากว่ารัฐหนึ่งประเทศหนึ่งเนี่ยไม่มีกองทัพอยู่เลยเนี่ยในการป้องกันตนเองแล้วนั้นเนี่ยรัฐเหล่านั้นจะดำรงสถานะประเทศได้อย่างไรนะ สิ่งที่อิสราเอลต้องการนั้นก็คือว่าปาเลสไตน์นั้นเนี่ยจะต้องไม่มีกองทัพต้องเป็นเหมือนเวสต์แบงค์ที่ว่าไม่มีกองกำลังปกป้องตนเองเลยนะแล้วก็อิสราเอลจะทำอะไรก็ได้นะนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าคนผู้คนในกาซานั้นไม่ไม่ต้องการครับผม
ครับผม แล้วยังมีอะไรที่อาจารย์มองว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับข้อตกลงหยุดยิงในเฟสที่หนึ่งนี้ไหมครับ
ครับผม ตอนนี้เนี่ยแรงกดดันถาโถมไปยังเนทันเนทันยาฮูอย่างหนักโดยเฉพาะปัญหาของเขาเองก็คือปัญหาในรัฐบาล ร่วมของเขาซึ่งเป็นเสียงปริ่มน้ำมากในขณะที่ พรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยข่มขู่ว่าจะถอนตัวนะหรือว่าจะไม่ยอมรับเรื่องของข้อตกลงเหล่านี้เด็ดขาดนั่นคือสิ่งที่เนทันยาฮูจะต้องจัดการนะฮะ และก็มันก็มีความสุ่มเสี่ยงว่าถ้า จัดการไม่ได้แล้วนั้นเนี่ยใช่ไหม การ ที่อิสราเอลจะกลับมาใช้กำลังนั้นเนี่ยถามว่ามีไหมก็ยังคงมีโอกาสอยู่แต่ว่าในช่วงนี้บรรยากาศนี้นะที่ทรัมป์ต้องการให้เรื่องราวนะเป็นไปในลักษณะการหยุดยิงณเวลานี้เนี่ยนะอาจจะ ยัง
สักพักหนึ่ง
ยัง ต้องพักสักพักหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าต้องดูนะต้องดูไปหลังจากนี้เฉพาะดูว่าทางเนทันยาฮูนั้นจะจัดการรัฐบาลยังไงอาจจะมีการประกาศให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าหลังจากนี้นะหรือว่าถ้าพรรคร่วมถอนตัวรัฐบาลใดๆแล้วจะฟอร์มรัฐบาลใหม่อย่างไรนะนั่นคือโจทย์ที่สำคัญคือการเมืองภายในนะของอิสราเอลเองเพราะว่า ฝั่งของอิสราเอลนั้นเนี่ยอาจจะยอมรับเรื่องของการที่จะให้มีการหยุดยิงใดๆนะแต่ความท้าทายสำคัญที่สุดนั้นเนี่ย นะก็คือว่าฝั่งอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้เห็นรัฐปาเลสไตน์ถือกำเนิดขึ้นมา ในขณะที่ฝั่งปาเลสไตน์นั้นต้องการที่จะให้มีรัฐปาเลสไตน์สมบูรณ์นั้นกำเนิดขึ้นมาเรื่องนี้ยังเป็นข้อขัดแย้งนะในของวัตถุประสงค์ของทั้งสองฝ่ายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับผม
ครับคำถามสุดท้ายสั้นๆจุดยืนเมื่อครู่นี้ที่อาจารย์บอกเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาหรือแนวคิดแบบกลางๆหน่อยกลางซ้ายกลางขวาก็แล้วแต่คือจุดยืนร่วมกันเหรอฮะว่าไม่มีรัฐรัฐปาเลสไตน์
จุดยืนร่วมกันนะครับนับตั้งแต่ที่ยิปซักราบินเนี่ยซึ่งเป็นนักการเมืองคนล่าสุดนายกคนล่าสุดที่ไปยอมรับแนวทางสองรัฐเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ราบินก็ถูกชาวยิวด้วยกันเนี่ยสังหารไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นับแต่นั้นมาเนี่ยก็ยังไม่มีนักการเมืองอิสราเอลเนี่ยที่ประกาศยอมรับแนวทางสองรัฐเลยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่แนวทางจะต้องมีเป็น one state solution แต่มีรัฐเดียวเท่านั้นรัฐเดียวเท่านั้นนะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามฮะ ฝั่งอิสราเอลนั้นจะถือแนวคิดนี้เนี่ยก็คงจะถือมาตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอิสราเอลนั้นจะต้องพิจารณาหลังจากนี้ว่านะ การไม่ประสบความสำเร็จในสงครามนี้นะ สุดท้ายแล้วนั่นน่ะมันไม่ได้มันจะนำไปสู่ความ ไม่สงบสุขของผู้คนในอิสราเอลเลยแม้แต่น้อยนะดังนั้นแนวทางที่ถือตรงนี้เนี่ยนะหากว่ายอมรับแนวทางที่จะให้กำเนิดรัฐปาเลสไตน์นี่ ผู้คนอิสราเอลยากที่จะเจอสันติภาพนะแล้วก็ยากที่จะอยู่ในประเทศนั้นนะอย่าง อยู่รอดปลอดภัยนะในประเทศนี้อาจจะต้องมีแรงกดดันนะ แรงกดดันตอนนี้แรงกดดันทั่วโลกว่า
ครับ
กำลังถาโถมอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะว่าจะต้องให้มีการกำเนิดรัฐปาเลสไตน์ได้แล้วอิสราเอลจะต้องยอมในเรื่องนี้นะนั่นคือแรงกดดันมหาศาลที่มีต่ออิสราเอลและก็สหรัฐอเมริกาครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับมีโอกาสคงได้พูดคุยกันอีกครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มุสลามครับ